ผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับที่ทำธุรกิจอยู่แล้วมีข้อมูลของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะสรุปให้มันเป็นแบบหน้าตาที่เราต้องการได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนสรุปข้อมูลโดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Query นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน Query หลายๆคนก็บอกครับว่าเฮ้ยฟังก์ชันนี้ใช้ยากจังเลย ไม่รู้จะเขียน Query ยังไงนะครับถึงจะได้ข้อมูลที่เราต้องการ ไม่ต้องกลัวครับวันนี้ผมมีข้อมูลตัวอย่างมาให้ทุกคนดูนะครับรวมถึงมีเคสในการ Query เนี่ยมาให้ทุกคนดู 6 เคสนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถดูได้เลยครับว่าเคสไหนที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็เอาคำสั่งสูตร Query ที่อยู่ในเคสนั้นๆเนี่ยไปปรับใช้กับธุรกิจของเราได้เลยครับเริ่มต้นนะครับผมจะมีไฟล์ template ไฟล์นี้ไว้นะครับซึ่งไฟล์ template ไฟล์นี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลการขายเนี่ยที่ผมทำไว้แล้วนะครับพร้อมที่จะเอาไปทำการฝึกซ้อม Query ของเราได้นะโดยทุกคนเนี่ยก็สามารถเอาไฟล์ข้อมูลนี้ไปเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับโดยสามารถกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ description นี้นะครับกดดาวน์โหลดมานะครับทุกคนก็จะได้ไฟล์นี้นะครับซึ่งเราจะใช้หลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นหน้า transaction ขายนะครับก็จะมีเป็นข้อมูลขายโดยทั่วไปเลยนะครับโดยก็จะมีเป็นวันที่ที่ขายนะครับชื่อสินค้าที่ขายราคาต่อหน่วยนะมีหน่วยนับนะครับมีจำนวนที่ขายแล้วก็เป็นคูณกันเป็นราคารวมนะครับใส่สูตรปีเดือนนะครับเพื่อดึงมาว่าเป็นปีเดือนอะไรนะครับมีการดึงข้อมูลกลุ่มสินค้ามาอันนี้ผมเอาเดทจากข้างหน้าเนี่ยมาไว้ข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อมูลพนักงานขายนะว่าใครเป็นการขายออเดอร์นี้และสุดท้ายครับขายที่สาขาไหนนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนทำธุรกิจเนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลกันประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าเวลาที่เราจะใช้สูตร Query ในการดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยมันดึงแบบไหนได้บ้างนะครับเราไปที่แท็บแรกกันก่อนนะครับก็คือเคส basic เลยเคสแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะพิมพ์สูตร Query เนี่ยเราทำยังไงนะเวลาดึงข้อมูลดึงยังไงนะครับวิธีการใช้สูตร Query เนี่ยง่ายๆครับคือเราจะพิมพ์คำว่า Query แบบนี้นะครับแล้วสังเกตได้เลยนะครับว่าพอเวลาเราพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะบอกครับว่าการใช้สูตร Query เนี่ยจะมีส่วนอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนนะครับนั่นก็คือข้อมูลการค้นหาและก็ส่วนหัว ซึ่งแต่ละส่วนหมายถึงอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะส่วนแรกนะครับ Data เนี่ยก็คือหมายถึงช่วงของข้อมูลที่เราต้องการจะมาสรุปนั่นเองครับนั่นก็แปลว่าสมมติเรามีข้อมูลอยู่เยอะๆนะครับในหน้าชีตเนี่ยบางทีเราก็มีหลายชีตด้วยเราจะต้องการเอาข้อมูลไหนกันแน่มา query นะครับเราก็สามารถเลือกเป็นช่วงได้ข้อ2ครับจะเป็นชุดคำสั่งที่บอกว่าในตรงส่วนที่เราจะดึงมาสรุปเนี่ยเราต้องการจะสรุปเขาแบบไหนเช่นในตัวอย่างเมื่อกี้ครับผมอาจจะอยากได้แค่ข้อมูลในส่วนของสาขา A ก็ได้นะครับหรือผมอยากได้ข้อมูลในส่วนของพนักงานคนนี้เท่านั้นเราก็สามารถใช้คำสั่ง query แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกทีว่าเราจะเขียนสูตร query ยังไงซึ่งสูตร query ตรงส่วนของคำว่า query นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นด้วยคำว่า select นะและสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ header นะครับซึ่งจะมีค่า 1 หรือ 0 หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ซึ่งการที่เราจะไม่ใส่เนี่ยค่ามันจะเท่ากับ0นะครับแต่ผมแนะนำให้ทุกคนใส่นะครับมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าข้อมูลที่เราดึงมาสรุปเนี่ยมันมีส่วนหัวของตารางหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันมีส่วนหัวของตารางแบบตัวอย่างแบบเมื่อกี้นะครับถือว่ามีนะแบบนี้ row ที่ 1 แบบนี้ครับเราเรียกว่าส่วนหัวของตารางนะครับนั่นก็คือเรามีการเขียนเลยว่าแต่ละคอลัมน์เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับแบบนี้ให้เราใส่เลข1นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำการ query ผมแนะนำแล้วกันนะครับว่าให้ใส่ข้อมูลตรงส่วนหัวตรงนี้นะแล้วเราก็ใส่เลข1ที่ด้านหลังจะเป็นการทำให้ query แล้วเนี่ยมันได้ข้อมูลของหัวมาด้วยนะครับมันก็จะง่ายกับเรานะเรียนรู้ basic เบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้สูตร Query เนี่ยดึงข้อมูลจากหน้า transaction ขายกันดูครับ การใช้สูตร Query นะครับเราพิมพ์คำว่า Query นะครับส่วนของข้อมูลนะครับผมก็จะดึงยาวมาแบบนี้เลยนะครับเราอยากได้ข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ A ไปจนถึงคอลัมน์ K เนาะ แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการค้นหาเนี่ยเราจะใส่สูตรคำว่า select นะครับส่วนหลังจาก select เนี่ยเราอยากจะได้ข้อมูลในคอลัมน์ไหนนะเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้สมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากได้แค่ A B คอลัมน์ C คอลัมน์ D คอลัมน์ E และคอลัมน์ F ผมใส่แค่นี้นะครับเราจะได้ข้อมูลเนี่ยถึงแค่ตรงนี้นะข้างหลังเนี่ยเราจะใส่เป็นเลข1นะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลตรงหัวแล้วเรียบร้อยนะใส่วงเล็บปิดแบบนี้นะครับสังเกตนิดนึงครับว่าตรงที่เราใส่ข้อมูลตรงส่วนของการค้นหาเนี่ยเราจำเป็นนะฮะที่จะต้องมี double quote นะครับหรือตัวฟันหนูเนี่ยครอบทั้งด้านหน้าและด้านหลังเสมอนะเสร็จแล้วพอเรากด enter เข้าไปครับเราจะได้ข้อมูลมาแล้วนี่มันจะดึงข้อมูลมาจากหน้าการขายเรียบร้อยเลยนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับเวลาที่เราจะ select เราอยากจะได้ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ A ถึง K ตามที่เราระบุไว้ตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนครับเป็นดอกจันแบบนี้ดอกจันหมายถึงว่าเลือกทั้งหมดนะครับกด enter ไปนะครับเราจะได้ข้อมูลมาแบบเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับจากหน้า transaction ขายหน้านี้นะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่เงื่อนไขในการเลือกของเราละสมมติผมอยากจะได้ข้อมูลแค่สาขา A เนี่ยทำยังไงนะครับหลังจากที่เรา select เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราอยากจะเลือกคอลัมน์ไหนนะเราสามารถใส่ condition ข้างหลังก็คือ where ได้นะครับ where คือการบอกครับว่าเราจะเลือกข้อมูลเฉพาะที่ตรงตามที่อยู่ใน where เท่านั้นนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้ครับผมอยากจะให้ where ครับคอลัมน์ K คอลัมน์ K ก็คือคอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์ K จะต้องตรงกับสาขา A เท่านั้นผมถึงจะเลือกมาแสดงในหน้า query หน้านี้นะครับ where K เท่ากับสาขา A เราสามารถใส่แบบนี้ได้นะครับสังเกตนิดนึงครับเวลาเราใส่ข้อมูลที่เป็นคำพูดเราจะใช้เป็น single quote นะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยคือคำพูดนะเราจะไม่ใช้ double quote นะครับเพราะว่าไม่งั้น query จะนึกว่ามันคือการจบ query แล้วนั่นเองครับผลที่ได้ครับคือเราจะได้ข้อมูลเฉพาะที่เป็นสาขา A เท่านั้นครับลองดูครับสาขา B จะไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเราก็สามารถเลือกเฉพาะพนักงานบางคนในสาขา A ได้นะครับเวลาที่เราต้องการที่จะเพิ่ม condition แบบนี้นะครับให้เราใช้ and ในการเชื่อมนะครับ and ก็คือทั้ง2 condition จะต้องเป็นจริงนะครับมันถึงจะดึงข้อมูลออกมาเช่นใส่แบบนี้เลยครับก็คือ and j เท่ากับพาดานะครับผมก็ได้ข้อมูลการขายนะครับของคุณพาดาที่อยู่ในสาขา A แล้วนะครับการที่เราใช้ and เป็นตัวเชื่อมแบบนี้นะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยต้องการที่จะได้ข้อมูลจากสาขา A นะครับและต้องการที่จะได้ข้อมูลที่พนักงานขายเนี่ยชื่อคุณพาดาเท่านั้นนะครับมันถึงจะดึงออกมานะถ้าไม่ใช่หรือใช่ อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะไม่ทำการดึงออกมานั่นเอง เคสต่อมานะครับเป็นเคสที่1นะครับหลังจากที่เรารู้ basic ในการ query ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะมาลองทำการสรุปข้อมูลยอดขายกันดูครับเราจะมาลองใช้ฟังก์ชัน sum ที่อยู่ภายใน query กันดูครับว่าทำยังไงครับในการที่จะสรุปข้อมูลดังต่อไปนี้ โดยผมจะมีทั้งหมด 3 ตัวอย่างในเคสที่1นะครับอันดับแรกครับเราจะมาลองสรุปยอดขายตามกลุ่มสินค้ากันดูครับทำยังไงได้บ้างครับวิธีการครับให้เราพิมพ์สูตร query เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยผมจะเลือกทั้งหมดเช่นเดิมนะครับก็คือตั้งแต่ A ถึง K นะครับ ในที่นี้ครับเราก็จะพิมพ์คำว่า select เหมือนเดิมนะครับ สมมุติครับผมต้องการที่จะสรุปตามกลุ่มนะครับ กลุ่มสินค้าคือคอลัมน์ H ผมก็จะทำการดึงคอลัมน์ H ออกมานะครับ แล้วเราจะใช้สูตรที่ชื่อว่า sum นะครับ โดยข้อมูลที่เราต้องการจะ sum เนี่ยก็คือข้อมูลมูลค่าสินค้ารวมถูกไหมครับ ให้เราใส่เข้าไปใน sum แบบนี้ไปได้เลยครับ สมมติผมใส่แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ 1 ข้างหลัง ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าการพิมพ์สูตร sum แบบนี้มันจะเกิดการ error นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเรามีการใส่คอลัมน์ H เนี่ยเข้าไปในนี้นะครับ เวลาที่เรา sum แล้วมันมีทั้งคอลัมน์ H แล้วมีการ sum ด้วยเนี่ยตัว query เนี่ยมันไม่รู้นะครับว่าอยากจะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ sum ข้อมูล F ทั้งหมดแบบนี้ไม่ error นะครับ เราจะได้ข้อมูลออกมาเลยว่าข้อมูล sum ทั้งหมดในหน้า transaction ขายในคอลัมน์ F นะครับ มันจะเท่ากับ 4,335 ซึ่งตรงกันนะ ถ้าทุกคนอยากจะ sum ข้อมูลง่ายๆ สามารถพิมพ์แบบนี้ได้ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูลการ sum ในแต่ละกลุ่มสินค้าใส่แบบนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ เราจะต้องต่อท้ายด้วยคำว่า group by เสมอนะ ผมจะใช้คำสั่ง group by นะครับ แล้วเวลาที่เรา group by นะครับ เราจะ group by อะไรเนี่ย เราก็ให้ใส่ตัวคอลัมน์ที่เราต้องการที่จะให้มัน sum รวมด้วยกันนะครับ ในที่นี้ก็คือตัว h ตัวนี้นั่นเองครับ พอเราใส่แบบนี้ครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่าเราก็จะได้มาแล้วครับว่ากลุ่มสินค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีมูลค่าขายรวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ทุกคนจะสังเกตครับว่ามันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะเวลาที่เราเลือกข้อมูลเนี่ยเราเลือกยาวไปจนสุดนั่นเองครับพอเวลาเราเลือกยาวไปจนสุดนะครับ มันจะมีกลุ่มสินค้าที่เป็นว่างๆแบบนี้ครับเกิดขึ้นมาด้วยนะครับนี่ แล้วเราก็จะดึงข้อมูลตัวนี้มา sum ด้วย ซึ่งมันก็จะไม่มีข้อมูลการ sum นะครับ มันก็เลยจะขึ้นว่างๆนะครับ เราก็สามารถใส่ condition where ตรงนี้ได้นะครับ where h ไม่เท่ากับอะไรเลยนะครับ แค่นี้ครับ มันก็จะไม่ทำการดึงข้อมูลที่เป็นว่างๆเนี่ยขึ้นมา sum แล้วนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า sum แบบนี้อาจจะดูยากถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มสินค้าเยอะ เราอยากรู้ว่ากลุ่มสินค้าไหนขายดีที่สุดเนี่ยทำยังไงนะครับ ให้เราใส่คำว่า order by นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยให้ใส่ sum f แบบนี้นะครับ ก็คือให้ order by ข้อมูลของการ sum นั่นเองครับ โดยถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เราก็ให้ใส่เป็น DESC แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เรียงจากมากไปหาน้อย ก็ให้ใส่คำว่า ASC แบบนี้นะครับ ผมใส่เป็น DESC แล้วกันนะครับ แค่นี้ครับเราจะรู้แล้วว่ายอดขายทั้งหมดที่อยู่ในหน้า transaction ขายนะครับ กลุ่มไหนขายดีที่สุด แล้วก็ไล่เรียงลงมาเป็นกลุ่มไหนบ้างนะครับ และในเคสต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้สินค้าขายดีเนี่ยทำยังไงนะครับ ง่ายๆเลยคือทำเหมือนเดิมฮะทำเหมือนกับกลุ่มสินค้าเลยนะครับ เพียงแต่ว่า เราเปลี่ยนจากคอลัมน์ H เนี่ยเป็นคอลัมน์ B นั่นเองก็คือ B เนี่ยมันจะทำการเก็บชื่อสินค้านะครับ คราวที่แล้วเราให้มัน group by คอลัมน์ H แล้วก็แสดงคอลัมน์ H ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ให้มันแสดงเป็นคอลัมน์ B แล้วก็ group by คอลัมน์ B แทนนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน H เป็น B นะครับ อะไรเป็น H ก็เปลี่ยนเป็น B ทั้งหมดนะ จะสังเกตได้ว่าเรารู้ขึ้นมาทันทีครับว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยขายดีไล่เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดว่าเรามีจำนวนสินค้าเยอะๆนะครับ เราอยากจะเห็นแค่ top 3 ง่ายๆเลยแบบเห็นแค่ 3 ตัวบนนะครับทำยังไงได้บ้าง วิธีการง่ายๆเลยครับ ให้เราใส่คำสั่งคำว่า limit นะครับ ต่อท้ายไปได้เลยนะครับ แล้วเราอยากจะเห็น top เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น กรณีนี้อยากเห็น top 3 ก็ใส่เลข 3 ไปได้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นเฉพาะ 3 แล้วนะครับ ถ้าเป็น top 4 แล้วฮะ ก็เห็นเฉพาะ 4 เท่านั้นเองครับ และเคสสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสรุปยอดขายตามชื่อของพนักงานขายและก็ตามสาขาด้วยเนี่ยทำยังไงครับ ก็คือให้มันขึ้นมาเลยครับว่าเราเนี่ยมีสาขาอะไรบ้าง แล้วก็มีพนักงานขายคนไหน และพนักงานขายแต่ละคนเนี่ยขายได้เท่าไหร่แบบนี้ทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็ทำการเลือกข้อมูลเหมือนเดิมนะครับก็คือตั้งแต่ A ถึง K แต่ในการ select ครั้งนี้นะครับ เราก็จะเลือกเลยครับว่าเราอยากจะได้สาขามาก่อนนะ แล้วเราอยากจะได้เป็นพนักงานขายนะครับ และคอลัมน์ที่ 3 เราอยากจะให้มัน sum ข้อมูลในคอลัมน์ F มานะครับ ซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับ พอมันมีข้อมูลขึ้นมา 2 อันแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะ group by เนี่ย เราต้อง group by ทั้งคู่นะครับ ทั้ง K และก็ทั้ง J เลยนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าสาขา A เนี่ยมีพนักงานขายคนไหนอยู่บ้างแล้วมูลค่ารวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่สังเกตเหมือนเดิมครับมันจะมีช่องว่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ where condition เนี่ยเข้าไป โดยผมจะใส่ไปก่อน group by ตรงนี้นะครับ ผมจะใส่แบบนี้นะครับ เราก็จะตัดช่องว่างตรงนี้ไปได้แล้ว แต่สมมุติครับผมอยากให้มันไล่เรียงข้อมูลด้วยนะครับว่าสาขานี้เนี่ยใครขายได้เยอะเรียงไปถึงน้อยเนี่ยเป็นไปได้ไหมสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้ใส่คำสั่ง order by นะครับ order by sum f แบบนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะไล่เรียงเฉพาะยอดขายนะ แต่ตัวสาขาเนี่ยมันจะไม่เรียงด้วยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันเรียงสาขาด้วยนะครับ ให้เราทำการ order by k ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย order by sum แบบนี้นะครับ ผมอยากให้สาขา A ขึ้นก่อนนะครับ order by สาขา A ก่อนนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่าพนักงานขายในสาขา A เนี่ยใครที่ขายได้เยอะไล่ไปจนถึงน้อยนะครับ หลังจากนั้นต้องแสดงเป็นสาขา B นะครับ แล้วก็แสดงขึ้นมาครับว่าพนักงานในสาขา B เนี่ยใครขายได้เยอะไล่จนไปขายได้น้อยนั่นเองครับ เคสต่อมานะครับเป็นเคสที่เราจะมาสรุปตามช่วงเวลากันดูนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีช่องให้เราเนี่ยใส่วันที่แบบนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะสรุปข้อมูลเนี่ยเฉพาะในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือจาก 29 August จนถึง 31 October แบบนี้เราสามารถที่จะเขียน query แบบไหนได้บ้างนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราสามารถเขียน query แบบเดิมได้เลยนะครับ เราอยากดึงข้อมูลแบบไหนนะครับ ก็เริ่มต้นที่คำว่า query ก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ดึงข้อมูลจาก A ไปจนถึง K นะครับหลังจากนั้นครับเราจะพิมพ์ select นะครับเลือกเลยครับว่าสมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากจะดึงข้อมูลมาเฉยๆนะครับผมอยากได้แค่คอลัมน์ A B C ขึ้นมาแค่ 3 อย่างนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ A นะครับก็คือคอลัมน์ของวันที่เนี่ยให้มันอยู่ในส่วนของวันที่ตั้งแต่ 29 August ถึง 31 October เนี่ยทำยังไงนะครับเวลาที่เราจะ select นะครับให้เราพิมพ์คำว่า date เข้าไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราใส่ฟันหนู 1 อันนะครับแล้วก็ใส่เป็น double quote นะครับคุมแบบนี้นะครับแล้วเราจะทำการต่อ string นะโดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า text นะครับกรณีนี้ครับเราอยากจะได้วันที่เนี่ยที่มากกว่าวันที่จากถูกไหมครับเราก็ใส่ไปเลยครับว่า C3 นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยให้เราใส่ format เป็น date แบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการต่อ string ต่อนะครับเราก็พิมพ์แบบนี้เข้าไปได้เลยนะและก็ให้ใช้คำสั่ง and นะครับ a นะครับจะต้องน้อยกว่านะครับ date เหมือนเดิมเลยครับแล้วก็พิมพ์ว่าแล้วก็ต่อ string เมื่อกี้ครับวันที่เนี่ยในคอลัมน์ A จะที่เราอยากต้องการที่จะดึงนะครับจะต้องน้อยกว่า 44 ถูกไหมครับแล้วเราก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยครับแล้วเราก็ทำการต่อ string เพื่อใส่ฟันหนูนะครับใส่เลขหนึ่งข้างหลังแล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้ครับเราจะได้ข้อมูลแล้วนะครับตั้งแต่ 29 August จนถึง 31 นะครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มนะเพิ่มไปเป็น 1 กรกฎาคมนะครับแค่นี้ครับเราก็สามารถดึงข้อมูลตามช่วงวันเวลาที่กำหนดมาได้แล้วนะครับและเคสต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะสรุปยอดขายตามกลุ่มในช่วงเวลาล่ะครับสมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากจะสรุปยอดขายครับว่าในช่วงเวลานี้นะครับที่เราเลือกมาเนี่ยกลุ่มไหนที่ขายดีบ้างนะครับเราจะได้รู้ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยยอดขายดีของแต่ละกลุ่มมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับอยากจะรู้แค่ว่าในช่วงนี้ครับ1 July ถึง 31 August เนี่ยสินค้าตัวไหนที่ขายดีบ้างนะครับเราก็สามารถเขียนสูตรได้ดังต่อไปนี้เลยครับนั่นก็คือผมก๊อปของเดิมมาได้เลยนะครับแล้วเราอยากได้ยอดขายตามกลุ่มสินค้าใช่ไหมครับเราก็ไปดูเลยครับว่ากลุ่มสินค้าเนี่ยอยู่ในคอลัมน์อะไรครับอยู่ในคอลัมน์ H นะครับเพราะฉะนั้นครับผมก็จะเลือกเป็นคอลัมน์ H ออกมานะครับแบบนี้ครับแล้วเราก็อยากจะได้ sum ข้อมูลจากคอลัมน์ F ตรงนี้นะครับผมก็จะ sum F ข้างหลังตรงนี้นะครับแต่สังเกตได้ว่าพอเวลาเรา sum แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ group by เนี่ยมันจะ error นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ group by ที่ข้างหลังแบบนี้นะครับแค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลกลุ่มของยอดขายนะครับตามช่วงวันเวลาที่เรากำหนดมาแล้วนะครับแต่สังเกตได้ว่าตอนนี้มันยังไม่เรียงนะครับเราก็สามารถใช้ order by ได้นะครับ แค่นี้มันก็จะเรียงข้อมูลให้เราแล้วนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ครับ ผมอยากจะรู้แค่1 August นะครับ ก็สังเกตได้ว่ายอดขายเนี่ยก็จะลดลงนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ข้อมูลแค่ภายในเดือนนะครับ เราก็สามารถปรับเป็นอย่างนี้ได้ อย่างนี้รู้เลยครับว่าในเดือนนี้นะครับ เดือนตุลาเนี่ยข้อมูลที่เราขายออกไปเนี่ยกลุ่มไหนขายได้เท่าไหร่บ้างนะครับ คุณก็สามารถใช้ Query แบบนี้ดึงข้อมูลแบบเร็วๆได้ทันทีนะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ dynamic ด้วยนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราแค่เปลี่ยนข้อมูลใน dropdown ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลแบบ dynamic เลย สมมติเราอยากจะเห็นข้อมูลในเดือน November นะครับ เดือน November นะครับเรามียอดขายจากกลุ่มเครื่องเขียนอย่างเดียวนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นทันทีครับและเคสสุดท้ายครับ เมื่อกี้เราดูตามกลุ่มไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เป็นสินค้าขายดีละครับ เราอยากจะรู้ว่าในช่วงนี้สินค้าไหนขายดีเป็นยังไงบ้างนะครับทำยังไงผม Copy สูตรแบบเดิมมาก่อนนะครับ แล้วแทนที่เราจะใช้คอลัมน์ H นะครับ ซึ่งคอลัมน์ H ก็คือคอลัมน์กลุ่ม เราก็เปลี่ยนไปใช้คอลัมน์ B นะ ซึ่งคอลัมน์ B ก็คือ คอลัมน์ชื่อสินค้านั่นเองครับ เราอยากรู้ว่าสินค้าไหนขายดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้มันจะ error นะ เพราะว่าเรา group by h ถูกไหมครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น group by ชื่อสินค้าก็คือ group by b นะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลชื่อสินค้ามาแล้วนะครับ ว่าสินค้าไหนขายดีบ้างนะครับ ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ โอเคครับ เคสถัดมาเคสที่ 3 นะครับ ก็คือเคสที่เราอยากที่จะเลือกข้อมูลตาม dropdown นะครับ โดยกรณีนี้เนี่ยคุณจะทำ dropdown แบบไหนก็ได้นะครับ สมมติผมจะทำ dropdown เป็นปีกับเดือนแล้วกันนะครับ ผมก็ใช้วิธีการคลิกขวานะครับ เลือกเมนูแบบเลื่อนลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกเมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงนะ เราไปเลือกข้อมูลมาเลยครับว่าเราอยากจะให้ dropdown เนี่ยมันเป็นไปตามข้อมูลตรงไหนนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะดึงตั้งแต่ G2 ตรงนี้ครับเป็นคอลัมน์ปีเดือนนะครับ ไปจนสุดเลยครับแบบนี้ครับ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นลูกศรแบบนี้นะครับทำให้มันเลือกง่ายหน่อยนะครับพอเราเข้ามาที่ตรงนี้ครับ เราก็จะสามารถเลือกปีกับเดือนได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกปีกับเดือนแบบนี้นะครับ บางทีมันจะคิดว่าข้อมูลเนี่ยเป็นเดทนะครับทำให้มันเกิด warning แบบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยน format นะครับให้เป็นข้อความธรรมดาก่อนแบบนี้เราก็จะเลือกได้แล้วนะครับ ผมอยากจะได้ข้อมูลนะฮะที่อยู่ในเฉพาะเดือน 2023-1 เท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออยากได้แค่ข้อมูลจากเดือนมกราปี 2023 เนี่ย ผมทำยังไงได้บ้างนะครับ คือเราจะได้เวลาที่เราเปลี่ยนเดือนเนี่ย เราขี้เกียจที่จะเลือกข้อมูลนะครับว่าเออจากวันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 เหมือนพิมพ์อาจจะเสียเวลานะครับ ถ้าเราอยากจะดึงแบบง่ายๆเนี่ย เราก็สามารถทำ dropdown แบบนี้ได้นะครับ แล้วเวลา query นะครับ มันก็จะเขียนง่ายกว่านะครับ เราก็สามารถเขียนแบบนี้ได้เลยผมก็เลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็สามารถทำการ select ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ สมมุติผม select ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมก็ใส่ condition where ตรงนี้ครับว่า g ครับ column g ให้มันเท่ากับนะครับ เราจะใส่เป็น single quote เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ double quote แล้วทำการต่อ string นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ชี้ไปที่ drop down ตรงนี้นะครับทำการต่อ string เพื่อปิด single quote แบบนี้นะครับ แล้วด้านหลังสุดเราก็จะใส่เป็นเลข1นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดได้เลย แค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เฉพาะแค่ส่วนของปี 2023-1 เท่านั้นเองนะฮะแบบนี้ครับเราก็สามารถดึงข้อมูลที่เราต้องการในเดือนนั้นๆเนี่ยมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับสมมุติผมจะเลือกแค่ A ถึง F แล้วกันนะครับผมก็สามารถใส่แบบนี้ไปได้เลย และถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำการสรุปข้อมูลนะครับตาม dropdown ตัวนี้ล่ะทำยังไงได้บ้างนะครับ เช่น แค่ทำการเปลี่ยน dropdown ตรงนี้นะครับเราก็จะรู้เลยนะครับว่าข้อมูลยอดขายตรงไหนที่ขายดีบ้างเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยนะครับ วิธีการเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผม Copy แบบเดิมมาเลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ครับเราอยากจะได้เป็นกลุ่มยอดขายนะครับ ซึ่งกลุ่มยอดขายเนี่ยก็จะอยู่ในคอลัมน์ H นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคอลัมน์ H ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ sum นะครับ ซึ่ง sum เนี่ยเราจะ sum ในคอลัมน์ F นะครับ คอลัมน์ F ก็คือมูลค่ารวมนะครับ แล้วก็ให้ condition เนี่ย where G เท่ากับข้อมูลใน drop down ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะทำการ group by นะครับ ในที่นี้เราก็จะทำการ group by h นั่นเองครับ แค่นี้ครับเราก็จะรู้แล้วครับว่าข้อมูลเนี่ยเรามีการขายของในกลุ่มสินค้าไหนบ้างนะครับ นี่ครับคล้ายๆกับ condition เมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากมากไปหาน้อยก็สามารถทำได้เหมือนกับในเคสที่แล้วเลยนะครับ เคสต่อมานะครับเราจะมาทำ search box กันนะครับ เพื่อทำการ search ข้อมูลนะ สมมุติถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้ข้อมูล transaction ขายแล้วนะครับ เป็นข้อมูลชื่อของพนักงานแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากที่จะพิมพ์ในส่วนของข้อมูลเพื่อให้มันแสดงข้อมูลของพนักงานออกมาแบบรวดเร็วเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็สามารถทำหน้าฟอร์ม search box แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ เราจะพิมพ์ข้อมูลอะไรลงไปก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่เราต้องการก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากจะหาชื่อของพนักงานนะครับ ที่มีคำว่า R เนี่ยให้มันแสดงขึ้นมาข้างล่างแบบนี้ทำยังไงนะครับ อันนี้ทำง่ายมากก็สามารถใช้สูตร Query ได้เหมือนกันนะครับ เราก็พิมพ์ว่า Query นะครับ ส่วนข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถใส่ตรงนี้ไปได้นะครับ ตั้งแต่ G3 ถึง J15 นะ ในสูตรเนี่ยเราก็พิมพ์ Query ไปได้เลยนะครับ โดยผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ ก็จะเลือกเป็น Query star นะครับ where condition นะครับ เราต้องการที่จะเปรียบเทียบข้อมูลใน search box เนี่ยกับคอลัมน์ h นะครับ ก็ใส่เป็น h นะครับ แล้วเราจะไม่ได้ใช้เท่ากับนะครับ แต่เราจะใช้เป็น like แทนนะครับ แล้วเพื่อให้ทำการ match ข้อมูลนะครับ แบบแค่เฉพาะส่วนนะครับ ตรงที่ตรงอื่นจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ย เราจะให้ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะเป็นข้อความอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าในตรงกลางเนี่ยอยากให้เป็นข้อมูลที่มาจาก search box ในเซลล์ C3 ตรงนี้เราก็สามารถใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ไปได้นะ แล้วก็ใส่เป็นเอามาต่อนะครับแล้วก็ให้ใส่แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ มันจะเป็นการบอกครับว่าขอแค่มีคำว่า R อยู่ในคำนี้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะดึงข้อมูลมาได้เลยนะครับ เราก็ใส่เลข1ข้างหลัง แล้วก็ทำการวงเล็บปิดไปได้เลยแค่นี้ครับ เราพิมพ์คำว่า R นะครับ ก็จะขึ้นคุณอาริยามาแล้วนะครับ สมมุติผมพิมพ์คำว่าตาก็ขึ้นคุณพนิตานะ อย่างแบบนี้ครับ คุณรัสนะครับ ผมพิมพ์คำว่ารัสนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ match ทั้งนามสกุลแล้วก็ชื่อนะครับ ก็จะมีคุณปรินรัศมีเดชกับคุณรัศมีน้ำจันทร์อย่างเงี้ยก็จะขึ้นมานะครับ เป็นประโยชน์ให้เราสามารถเวลา search ข้อมูลในข้อมูลเยอะๆเนี่ยแบบรวดเร็วนะครับ เราสามารถพิมพ์แบบนี้เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้รับรองว่า search รวดเร็วกว่าการใช้ฟิลเตอร์ของ Google Sheet แน่นอนครับ ในเคสต่อมานะครับ เคสนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเจอนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาข้อมูลจากหลาย ๆ หน้าเนี่ยมาต่อกันแล้วก็มาสรุปข้อมูลเนี่ยมาทำยังไงได้บ้างนะครับ ในเคสนี้ครับผมก็สร้างข้อมูลตัวอย่างเนี่ยมาในชีตยอดขายสาขา A และยอดขายสาขา B นะครับ นั่นก็คือผมทำการตัดนะครับในยอดขายสาขา A เนี่ยก็จะมียอดขายเฉพาะสาขา A ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนในหน้ายอดขายสาขา B ก็จะมีเฉพาะของสาขา B แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติข้อมูลเนี่ยมันแตกกันไปหลาย ๆ ชีตเนี่ยเราจะเอามารวมกันแล้วก็ทำการสรุปข้อมูลแบบทีเดียวแบบง่ายๆเนี่ยยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะมาเขียนสูตร sum เนี่ยมันคงจะยากมากเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันมาจากหลายชีตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เราจะทำการรวมแบบนี้ครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเอาข้อมูลมาต่อกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาข้อมูลที่ต่อกันแล้วเนี่ยมาทำการ sum นะครับ วิธีการในการต่อข้อมูลนะครับ เราก็ใช้สูตร Query เหมือนเดิมนี่แหละครับ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลนะครับ ใน part ข้อมูลเนี่ยเราจะใช้วิธีแบบนี้ครับ คือเราจะทำการเลือกข้อมูลในแต่ละหน้านะครับสมมติผมเลือกข้อมูลจากยอดขายสาขา A มาก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะต่อนะครับ เราจะใช้ปีกกานะครับ แบบนี้ครับ แล้วเราจะต่อโดยการใช้ semicolon แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะต่อด้วยยอดขายของสาขา B นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการใช้ semicolon ปิดแบบนี้ครับ แล้วเราก็พิมพ์สูตร select ไปได้เลยครับว่าเราอยากจะดึงข้อมูลแบบไหนนะครับ คอลัมน์ไหนนะครับ สมมติผมต้องการจะดึงทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็พิมพ์แบบนี้ แล้วก็ใส่ 1 ข้างหลังแบบนี้ครับ ข้อมูลจะมาต่อกันแล้วนะครับอ๋อผมใส่ข้อมูลไม่เท่ากันนะครับ เวลาที่เราจะเอาข้อมูลมาต่อกันแบบนี้นะครับ ขนาดของข้อมูลต้องเท่ากันนะครับ อันนี้ในสาขา A ผมเลือกแต่ B ถึง K นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้เป็น A ถึง K แบบนี้ให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแค่นี้ครับข้อมูลก็จะมาแล้วนะครับ แต่สังเกตได้ว่าครับเราจะดึงตัวส่วนของว่างๆมาด้วยถูกไหมครับเนี่ยครับมันจะเป็นส่วนของว่างๆมา กว่าจะไปถึงในส่วนของข้อมูลในสาขา B เนี่ยก็ต้องลงมาที่แถวที่พันกว่า เราอยากจะตัดว่างๆนี้ทิ้งไปเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ เราสามารถใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ ให้เราใส่ where condition แบบนี้ลงไปได้นะครับ แล้วให้เราบอกว่า where column 2นะครับไม่เท่ากับว่างๆ แค่นี้ครับข้อมูลมันก็จะมาต่อกันแล้วนะครับ ทั้งข้อมูลจากสาขา A และข้อมูลจากสาขา B นะครับ แต่สังเกตได้ครับว่าตอนที่เราต่อข้อมูลจากสาขา B มาเนี่ยมันดึงข้อมูลคอลัมน์ข้างบนมาด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ตอนที่เราต่อข้อมูลจากสาขา B เนี่ยให้เราเลือกแค่ A2 เป็นต้นไปแบบนี้ครับ ข้อมูลคอลัมน์เนี่ยมันก็จะหายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เป็นข้อมูลออกมาเป็นแถวเดียวแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เรียงจาก A ไป B ออกมาต่อกันเลยนะครับแล้วหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอามาสรุปนะครับ เราก็สามารถพิมพ์แบบนี้ลงไปได้เลยนะครับ โดยการที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลอะไรนะครับ เราก็ทำการเลือกข้อมูลนั้น อย่างเช่น ตอนนี้เราอยากจะได้ข้อมูลสาขานะครับ ซึ่งสาขาเนี่ยจะอยู่ที่คอลัมน์ K นะครับ แต่ในกรณีที่เรามาต่อกันแบบนี้เนี่ย บางทีระบบจะไม่รู้ว่านี่คือคอลัมน์ K นะครับ มันจะให้เรานับเลขครับว่าคอลัมน์ K เนี่ยอยู่ในแถวอะไรนะครับ เราก็นับไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ เราจะเอาข้อมูลสาขา K เนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เราใส่คำว่าคอลัมน์ 11 นะครับ แบบนี้ครับ แล้วเรา sum ข้อมูลจากคอลัมน์อะไรนะครับ เราก็ใส่ชื่อคอลัมน์ลงไปนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ 1 2 3 4 5 6 เราให้มัน sum คอลัมน์ที่ 6 นะครับ ก็ให้เราใส่คำว่าคอลัมน์ที่ 6 แบบนี้นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมา group by ด้วยนะครับ ก็คือ group by column 11 นะครับแค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูล sum ของแต่ละสาขาออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งข้อมูล sum แบบนี้นะครับ ถ้าในหน้ายอดขายสาขา A มีการเพิ่มข้อมูล หรือยอดขายสาขา B มีการเพิ่มข้อมูลเนี่ย ข้อมูลนะครับ มันก็จะทำการสรุปให้แบบอัตโนมัติแบบ dynamic ที่หน้านี้เลยครับและอีก trick หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคำว่า sum มูลค่ารวมเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้สื่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการใช้คำสั่งที่ชื่อว่า label นะครับ พิมพ์ลงไปข้างหลังสุดนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่า label คอลัมน์อันไหนให้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยากให้มันเปลี่ยนคำว่า sum คอลัมน์6นะครับ เป็นคำว่ายอดขายรวมสาขา ผมก็พิมพ์แบบนี้ลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้ครับมันก็จะเปลี่ยนคำแล้วครับคำว่า sum เมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่ายอดขายรวมสาขาทำให้เราสามารถดูข้อมูลได้แบบเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นครับโอเคครับ เรามาถึงเคสสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยจะค่อนข้าง advance นิดนึงนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า pivot นะครับ การใช้คำสั่ง pivot ในการสรุปในครั้งนี้นะครับ มันจะทำให้การสรุปข้อมูลของเราเนี่ยดูมีมิติได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สมมุติในเคสแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาข้อมูลยอดรวมในแต่ละสาขาเนี่ย เราสามารถใส่สูตร sum แบบนี้เข้าไปได้นะครับ อันนี้คล้ายแบบเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้อธิบายอะไรมาก เราก็จะได้ข้อมูล sum แบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเขียนอีกแบบหนึ่งได้ครับ โดยกรณีนี้ครับเราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า pivot แทนนะครับ โดย pivot เนี่ยเรียกได้ว่าจะมาแทนคำสั่ง group by เลยนะครับ การ group by เนี่ยคือการ group ในแนวนอนนะครับ แต่การทำ pivot เนี่ยคือการ pivot ในแนวตั้งแบบนี้นะครับ พอเรา pivot ในแนวตั้งแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำการ group by และพอใส่ pivot ในแนวตั้งเนี่ยมันก็ทำการ sum ในคอลัมน์แบบนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำทั้งแนวตั้งแนวนอนได้นั่นเองครับ โดยในแนวตั้งเนี่ยเราจะใช้ในการ group by และในแนวนอนเราก็จะใช้ pivot นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะ กรณีถ้าเกิดว่าเราอยากจะหายอดขายพนักงานของแต่ละสาขานะครับ โดยใช้ sum นะครับ เราก็จะพิมพ์แบบนี้นะ เราจะใส่เป็นคอลัมน์ K นะครับ แล้วก็คอลัมน์ J นะครับ คอลัมน์ K ก็คือสาขานะครับ เราอยากได้สาขามาก่อน แล้วก็คอลัมน์ J นะ หลังจากนั้นครับ เราก็อยากได้ sum F นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราก็ต้องมา group by K group by J นะครับ อันนี้เหมือนเคสเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอผ่านไปเร็วๆนะ เราก็จะได้มาแล้วว่าในแต่ละสาขาเนี่ยพนักงานคนไหนเนี่ยขายเท่าไหร่บ้าง ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับ บางทีมันอาจจะดูข้อมูลยากไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นข้อมูลยอดขายของแต่ละสาขา ลงมาในแนวตั้ง แล้วเป็นชื่อพนักงานในแนวนอนแบบนี้เนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการครับก็คือเราสามารถใช้ pivot เนี่ยในส่วนของคอลัมน์พนักงานได้นะครับ และเวลาเรา group by เนี่ยเราก็ group by แค่ชื่อสาขาเท่านั้นเองนะครับ ในกรณีนี้ครับเราก็ทำการ group by นะครับ เฉพาะอะไรที่เราอยากให้มันลงมาเป็นในแนวตั้งนะครับ นั่นก็คือเฉพาะแค่คอลัมน์ของสาขานะครับ ส่วนในคอลัมน์ของพนักงานขายนะครับ เราก็ใช้เป็น pivot แบบนี้ครับ ชื่อของพนักงานขายนะครับ จะวิ่งไปด้านขวาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลของสาขาเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะครับ แบบนี้เราก็จะดูข้อมูลยอดขายของพนักงานแต่ละคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีพนักงานขายแต่ละคนเนี่ยต้องขายให้กับทั้ง2สาขา เราจะรู้ทันทีครับว่าพนักงานขายแต่ละคนเนี่ยเขาขายสาขาไหนเยอะกว่าสาขาไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราก็สามารถใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ หายอดขายรายเดือนในแต่ละสาขาได้เลยนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ครับว่าในเดือนอะไรนะครับ ให้มันตั้งไล่เรียงลงมานะครับ แล้วก็มีชื่อของสาขาอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นยอดขายแบบนี้ทำยังไงนะครับขั้นตอนแรกนะครับใน query นี้นะครับ ผมอยากได้ข้อมูลยอดขายของแต่ละเดือนก่อนนะครับ ผมสามารถใช้สูตร month เนี่ยลงไปได้เลยนะครับ โดยสูตร month นะครับ มันจะปกติแล้วนะครับ มันจะแสดงค่าเป็น0ถึง11นะครับ0เนี่ยก็คือเดือนที่1นะ11 ก็คือเดือนที่ 12 นั่นเองครับ ซึ่งมันหายไป1นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการบวกไปอีก1นะครับ บวกไปอีก1แบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ sum f นะครับ พอ sum f เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมา group by month อีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลยอดขายในแต่ละเดือนออกมาแล้ว แต่สังเกตได้เลยครับว่าชื่อมันจะแบบแปลกๆ ยาวๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยใช้label month a บวก1นะครับ เป็นเดือนแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเดือนมาแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เป็นมูลค่ารวมของแต่ละเดือนมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากให้ข้างบนเป็นสาขาล่ะครับทำยังไงได้บ้างนะครับ เราไปดูก่อนครับว่าสาขาเนี่ยอยู่ในคอลัมน์อะไรครับ คอลัมน์ K นะครับกลับมาที่ get ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการเลือกข้อมูลสาขาออกมาด้วยนะครับ โดยการใส่เป็น pivot นะครับ group by ตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราก็ทำการ pivot K ลงไปตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าให้แสดงข้อมูลสาขาในแนวตั้งขึ้นมานั่นเองครับ แล้วก็ให้ทำการรวมข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ข้อมูลยอดขายของแต่ละสาขาในแต่ละเดือนออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะสรุปข้อมูลแล้วไม่รู้ว่าจะใช้วิธีแบบไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัวอย่างหลายตัวอย่างให้สามารถเอาไปลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ ส่วนใครที่ติดปัญหาการใช้งานนะครับ ใช้แล้ว error ตรงไหนเนี่ยก็สามารถหลังไมค์เข้ามาคุย หรือโพสเข้าไปถามในกลุ่มหลังบ้านก็ได้นะครับ เชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่มีความรู้เนี่ยคอยตอบคุณอยู่เช่นเดียวกันครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ